คุณนะครับผมพี่น้องโอ้โห ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ตายแล้วครับนี่จะตายแล้วครับเหลืองอุ้ยหุยแล้วครับ ใหญ่ครับผม มีตัวบ่ ปลาไหลครับพี่น้อง นี่ เบิ่งกินเบ็ดจนเทียกจางหมดตายครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาเจออีกแล้วครับ กับวิธีพอแบบวิธีใช้บ้านครับมาครับน้องคนกาครับผมวันนี้พาน้องคนกามาสวัสดีครับผมก่อน วันนี้ก็ได้เบ็ด สามสิบหลังครับกับเขียดนะครับยายเขียดมามาหาใส่เบ็ดครับไม้ข้างหลังครับพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมนะครับเชียงรายวันนี้พา คนกามาเปิดประสบการณ์นะครับหา นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไม้แล้วกันครับผมอ่ะอ่ะลุกขึ้น ไปเดี๋ยวเลย นี่เลย นี่ครับ ไม้เฮามือนี่ ในคลองน้ำไปนี่แหล้วครับผม เดี๋ยวพา ต้นกาใส่ไปตรงนี้ครับผม ในหน้าก็มีน้ำครับ งวดนั้นที่เฮามาใส่ครับพี่น้อง หานขนาดแล้วครับ นี่ข้างหลังนะครับ ปลาเขา น้ำก็เริ่มขึ้นอีกแล้วครับ แต่มื้อนี้ขอใส่ในห้องนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ครับผม ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไม้เดิมเก่าแล้วครับแต่บ่ได้ใส่ลงไปทั้งพุ่นครับ ใส่ได้น้ำหัวเบ็ด สามสิบกว่าหลังครับผม ไปเดี๋ยวเอาไปเซาเมียกันครับผม มื้อนี้ในตัวเมืองเชียงรายก็ น้ำท่วมหลายครับพี่น้อง ทุกเส้นทางเลยครับผม สัญจรบ่ได้ ไปครับเซาเมียกันครับผม ไปครับผมยามเบ็ดน้ำกันครับผม ใส่เบ็ดแล้วก็ไว้ยามรอบ หัวค่ำ หลังนี้ให้ต้นกามาใส่ ครับนี่ สงสัยหลุดครับพี่น้องนี่ขั้นเบ็ดเปียกๆอยู่ อีหยังกิน โอ้ย นึกว่าตัวใหญ่ครับปักเข็งครับ โอ้หมานเลยครับนี่ต้นกาใส่เลยครับหลังแรกจะรุดแล้วครับพี่น้องนี่ กินชื่อกินเขียดอ้าวเก็บกันครับผม หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง แต่ว่าสีอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าใส่ในปลาหยาเยียบ สงสัยรุดครับแบบนี้ นี่ครับถ้ากิ่งก็จะเป็นแบบนี้แล้วผม เอาอย่าใส่เยอะกันครับ หลังนี้ รุดครับพี่น้องแบบนี้ครับนี่ เขี่ยรุดขึ้นมาครับผมโอ้ เสียดายครับ ไปรุดอีกหลังนึงเดี๋ยวเขาไม่ใส่เยอะครับ เขียดตายหมดเลยครับ ครับเป็นเยอะกันครับ ดังนี้ครับพี่น้องมีตัวบ่ โอ้ยปูกินครับแบบนี้ครับ วายุเขียดก็เป็นลักษณะนี้หมด ปูครับผม นี่ครับพี่น้อง ขี่รถกระบะปลากระโดดหรือว่า มาอย่างไรมั้งครับ ฟังให้หน้าเลยครับนี่ ปลาคอครับโอ้ใส่งามๆพอดีเลย มันออกหรือกระโดดมาอย่างไร นี่ครับผม เอา หนึ่งแต้ม <laughs> กับต้นกล้าครับเขาบ้านนะครับ ครับยามเบ็ดน้ำกันครับผม หลอบหัวคำครับเขาบ้านไปกินข้าวมาครับไต่เยี่ยวมาครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นนึบๆมีอาการครับผม ขั้นเบ็ดดินครับ โอ้ยปูกิน นึกว่าป่าครับบ่แม่นนะพี่น้องเฮ้ย เอาใส่เหยื่อไปก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เหยื่อเหมือนเดิมครับผม ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ขั้นเบ็ดเปียกๆขั้นเบ็ดเปียกๆเบิ่งดูครับ โอ้ โหใส่สวย ใส่สวย เอาขึ้นมาก่อน อืมนะครับ นี่ตัวงามๆเลยครับผม อืม แต้มแรกมาแล้วครับผมขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ดุนหลังนี้ครับพี่น้องในห้องน้ำครับ เมื่อคันเบ็ดครับ จะมีตัวอยู่บ่น้ำไหลครับน้ำขึ้นแห้งครับ ดูบ่โอ้หลุด หลุดหมดเลยครับ เกาะขี้หญ้าครับ ขอใส่เหยื่อก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลายังกินครับในห้องนี่ครับ ปรากฏปรากฏครับ โอ้ย กินเลยกินแล้วมาเกาะอย่างนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ ปรากฏนี่กิน มากินครับมาเกาะแปลกๆเลยครับนี่ นี่สี่กับมีครับเอา ติดเบ็ดเอาหมดครับผม โอ้พูดนะ มาติดได้ยังไง งึดไหลาย หลังนี้ได้ยินเสียงครับพี่น้องนี่ <coughs> ขอหน่อยครับ <coughs> อีกแต้มหนึ่ง เอาขออนุญาตปลดครับ ครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันต่อครับผม นี่หมายในห้องในป่าออกขนาดเลยครับหางบ่กินเบ็ดปันใด เบื้องหลังนี้น้ำกันครับ อืม คือนิ่งๆ คือเป็นแบบนี้ครับผม เอามีตัวครับพี่น้องมีตัว โอ้โหเอา มีแต้มอยู่ครับเดี๋ยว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  โอ้ยมา ใส่งามอยู่ครับผม ในปลาเขานี่ครับน้ำไหม นี่นะครับ อืม ไงมาจากในห้องครับหลังนี้ครับ อย่าปวดปากกันครับผม ใส่เหยื่อไปครับพี่น้อง หลังนะให้หน้า ไปลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ในห้องพี่น้องเอาอีกแล้วครับ โอ้โอ้ เบิ่งคันเบ็ดครับผม จมน้ำเลยครับ ป่ายังแค่นั้นแหละ ปลาคอครับผม แม่นว่าปลาคอครับขึ้นมาอืม ใส่สวยครับใส่เดียวกันเลย อืม นี่ครับผม มาอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ แต้มที่เลยเลย สี่แล้วครับ โอเคครับผมใส่เหยื่อครับผม ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ ขออนุญาตปลดกันครับ ไปครับผมลุ้นกันต่อครับ ฝน ลงเม็ดแล้วครับนี่เขียดบักกิก เขียดตะปาดครับผม น้ำก็ขึ้นนะครับพี่น้องน้ำห้องน้ำท่วมครับ น้ำนี่อยู่คือเก่าครับผม เหมือนเดิมครับ ฝุ่นน้ำไหล นี่ผมใส่ไว้ในห้องน้ำไหลครับ นี่เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อครับ หลังนี้คือเป็นยังซี่ อืมหลังนี้หลุดครับพี่น้อง ตี จะหลุดครับผม เอาเดี๋ยวใส่เหยื่อไปครับ หลังนี้ขั้นเบ็ดเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สียูบ่ นี่แบบนี้น่าจะหลุดครับ หลุดครับผม เดี๋ยวกลับมาใส่เหยื่อครับ นี่ครับในป่าผักตบในห้องครับ ขั้นหมูแบบนี้เลยพี่น้องจะแบบนี้บ่น่าจะอยู่แล้วครับ รูดครับ ผมเกือบตีไม่โดนครับพี่น้อง คุณ เสียดายครับ เอาใส่เหยื่อไปครับ นี่ พานออดก็ออกมาใส่เบ็ดครับ ยามมันแล้ว โอ้เจ๊กตัวนี้ยอดกบบ่
โกนี่ ใส่ของเครียดนี่
มันมันรอบแรกไปแล้วบ่นี่
ไปสักหนึ่งรอบก่อน
ไปเซาเมียกันครับผมเดี๋ยวพานออดไปยามเบ็ด ไปครับผมยามเบ็ด กันอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายก็ เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับพี่น้อง ท่วมในตัวเมืองหลายพื้นที่เลยครับ เดี๋ยวยามรอบนี้ก็จะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งสถานการณ์กันครับ เพราะน้ำ จะล้นตะฟัง น้ำกกแล้วครับผม บ้านผมอยู่ข้างล่างครับผม ครับเดี๋ยวเบิ่งเบ็ดก่อนครับผม หลังแรกเงียบครับ หลังนี้เป็นยังไง เงียบครับผม เขียดน้ำขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวปรับเขียบขึ้นเลยครับ นี่หลัง นี่ย่างไก่มาเบื้องหลังนั้นครับ เบื้องครับพี่น้อง อุ้ยเห็นปะ เหลืองอุ้ยหุยครับผม เบื้องคัดเบ็ดรถ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ พันก่อเขาอยู่จะออกยังไง เดี๋ยวมาขอหยัด เอาออกก่อนครับ พี่น้อง อยู่บ่ เดี๋ยวได้บ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ นี่ครับตัวปลา คุณนะครับ ไหลไงครับ เดี๋ยวมาออกกันครับผม คุณนะครับผมพี่น้องโอ้ ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ตายแล้วครับนี่จะตายแล้วครับเหลืองอุ้ยหุยแล้วครับ ไงครับผม ขออนุญาตปลดนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาหายาเบ็ดคือเก่าครับ เมื่อกี้พา ลูกชายกับลูกสาวไปเบิ่งน้ำมาครับน้ำแม่กกครับผม น้ำขึ้นหลายขนาดครับ เชียงรายก็ท่วมเกือบ จะหมดแล้วครับในเมืองถึงสนามบินก็ท่วมครับ น้ำในหน้าก็เต็มนะครับเอา ดังนี้เหมือนเดิมครับผม หลังนี้คือพันอยู่แบบนี้ มีโตบ่ ปลาไหลครับพี่น้อง นี่ เบิ่งกินเบ็ดจนเทียกจางหมดตายครับ เดี๋ยวเขายับปลดครับ หลังนี้มีอาการครับ กินหลายหลังอยู่ครับพี่น้องหางรุดบริทายให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังนี้ก็หลุดครับคุณพัน กิ่งไม้ นี่ครับพี่น้องแล้วนี่มีอาการครับคุณนะ ขั้นเบ็ด เปียกเลยครับโอ้โหจะเป็นปลาอย่างนี้นะครับนี่ โอ้ ปลายังกินนี่ เฮ้ยรุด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  โอ้ สงสัยเป็นปลาในครับ ตัวบุกใหญ่เลยครับพี่น้องจะดึงขึ้นมารุดโอ้บังเสียกจังหมดครับผม นี่มากับผลเขาครับผม อีกหลังนึงครับเมื่อกี้รุดครับพี่น้อง สิมีโตอยู่หรือเปล่าครับผม โอ้ หลุดอีกแล้วครับ เอ้หลุดหมดเลยครับผม บนนี้หน้าเขาครับ อุ้ยมีโตมีโต คอน้อยครับ อ๋อมีแต้มนะครับ เอาประหยัดปลดครับ หลังติดกันแล้วครับพี่น้อง แบบนี้สงสัยจะหลุดอีกครับ หลุดครับผม ว่าอยู่ครับพี่น้องเศร้านี่หลุดหมดเลยครับ ผมมาอยากเบ็ดซาบ่ ปลากินนะครับ หางรุดหมดครับ น้ำก็ขึ้นครับผม นี่หลุดอีกแล้ว หลังนี้มีแต้มครับ ดินอยู่ แต่เนี้ยโอ้ปลาคอหน่อย มีตัวน้อยๆครับผม เอาโคตรครับ ด้านหน้าเงียบหมดครับผม เบ็ดกันหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำน้ำทงขึ้นหลายแล้วครับ เมื่อคืนกับพ่อได้กินอยู่ครับพูนมากับลูกสาวลูกชายครับผม ใครมักคลิปใส่เบ็ดน้ำทงน้ำทากับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ